ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะ พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับนะคะที่ประจำอยู่ช่องเจนางนำโชคเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นวันที่สิบเอ็ดวันอังคาร วันอังคาร ขึ้นสิบสามค่ำนะคะเดือนสี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับมื้อนี้เป็น มื้อที่แอดจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขแนวทาง เอ่อล็อกลาวพัฒนาแล้วก็ชุดวัดใจ สำหรับคนงบน้อยแล้วก็ ตบท้ายด้วยสายด่วน นะคะตบท้ายด้วยสายด่วน และคลิปต่อไปจะเป็นคลิปสรุปรวมทั้งหมดเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้นะคะตัวเลขแนวทางชุด บ่ว่าสิเป็นชุดล็อก ลาวพัฒนา ชุดวัดใจแอดคัดมาให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้ว ตบท้ายด้วยสายด่วน มักตัวใดเลือกเอาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าที่สำคัญ อย่าพลาดก็แล้วกันนะคะเที่ยวนี้อย่าพลาดค่ะท่านผู้ชมค่ะ พลาดบ่ได้เพราะว่าตัวเลขแนวทางเด็ดคักเนาะค่ะเนาะ เอาไปมือไปพร้อมกับพร้อมกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่าตัวเลขแนวทางที่แอดฟานี่สิแม่นตัวใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาปฏิทินไว้ก่อน ตัวเลขแนวทาง ล็อกลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ล็อกลาวพัฒนามาล้านเปอร์เซ็นต์ อยู่ในนี้ บนล่างนะคะ ตาดีได้ตาใบเสียเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตาดีได้ตาใบเสีย วิ่งลูดที่หกกับสี่ วิ่งลูดที่หกกับสี่ เน้นที่หก ตัวเลขแนวทาง ชุดจับคู่ ชุดสองตัวมีหกสี่หกห้า หกสองหกหนึ่ง สี่สี่สี่ห้าสี่เก้าสี่สองสี่หนึ่ง ห้าเก้าหกเก้า ไปกลับบนล่างนะคะไปกลับบนล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปกลับบนล่าง มีทั้งหมดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ยี่สิบสองชุดไปกลับ นะคะ ยี่สิบสองชุดไปกลับ ถือว่าบ่หลายเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดว่าหลายก็เดี๋ยวถับมึงเอ่อชุดวัดใจนะคะ ถ้ามึงชุดวัดใจ ถามว่าชุดนี้ ตัวเน้นให้ก็คือหกสี่หกห้าหกสองหกหนึ่ง สี่ห้า แล้วก็ห้าเก้า อันนี้คือตัวเน้นนะคะ อันนี้คือตัวเน้น เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอเลยนะคะ ล็อกลาวพัฒนานะคะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็เข้า เข้าตัวใดตีเดี๋ยวแอดให้มึง งวดที่แล้วสายด่วนกับเขาด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะมึงดู อันนี้คือสายด่วน อ๋อล็อกลาวพัฒนางวดที่แล้ว เข้าตัวรูดตัววิ่งตัวนี้ เอาบ่เป็นหยังไปต่อเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ต่อไปเป็นชุดวัดใจ อ่าท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือชุดวัดใจ เป็นชุดวัดใจเป็นชุดของคนงบน้อย ชุดวัดใจคนงบน้อยนะคะ ตัวเลขแนวทางมีทั้งหมด เจ็ดชุดมีหกห้า สี่ห้าหกหนึ่ง หกเก้า สี่หนึ่ง ห้าเก้า สี่เก้า ตัวที่เน้นให้มีหกห้าสี่ห้าห้าเก้าเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือหกหนึ่ง เอาท่านผู้ชมค่ะ เน้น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 นะคะเน้นเน้น นี่ค่ะ เน้นเน้นนะคะ ตัวเลขแนวทางมีแค่นี้ ท่านผู้ชมที่งบหน่อยก็จัดเลยหกห้าสี่ห้าหกหนึ่ง ห้าเก้านะคะ ตัวนี้ชุดซุ่มนี้เป็นตัวร่องนะคะซุ่มนี้เป็นตัวร่อง ชุดร่องก็มีสิทธิ์ออกได้คือกัน แต่ว่าตัวเน้นสี่ชุดนี้ ให้เน้นๆไว้เน้นๆไว้นะคะ เน้นๆไว้ เน้นๆไว้นะคะได้ค่าปลาทูแน่นอนนะคะ เน้นๆไว้ได้ค่าปลาทูแน่นอน เอาแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ อ่ะต่อไปเป็นชุดตัวเลขแนวทาง ชุดต่อไปเป็นชุดตัวเลขแนวทาง สายด่วน นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชุดตัวเลขแนวทางสายด่วน ที่พ่อแม่พี่น้องเฮาบ่ควรพลาด ไม่ควรพลาดนะคะ สายด่วนบ่ควรพลาด วันพุธนะคะ มื้อนี้วันพุธ วันจันทร์บ่ออก ออกวันพุธ ตัวเลขแนวทางสายด่วน แปดหกหนึ่ง เก้าหกหนึ่ง ห้าเก้าหกหนึ่ง ตัวที่เน้น สายด่วนเน้นๆก็คือตัวนี้ สายด่วนเน้นๆ สามตัวคือเก้าหกหนึ่ง สี่ตัวคือห้าเก้าหกหนึ่ง จัดไปนะคะ เอ่อ ห้าเก้าหกหนึ่ง หกหนึ่งห้าเก้า น้ำผอมเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ชุดสี่ตัว มีบาทเดียวก็ได้หลายเติบอยู่เด้ มีบาทเดียวก็ได้หลายเติบอยู่ อันนี้คือชุดตัวเลขแนวทางสายด่วนที่แอดนำมาฝากท่านผู้ชม ต่อไปนี้ลาวพัฒนาเฮาสิมีแบบเด็ดๆมาฝากตลอด ไผติดตามเจนางไว้เลยเนาะค่ะเนาะ ติดตามเจนางไว้เลยแคปหน้าจอหรือยังคะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับท่านใดที่เขามาพบพอคลิปนี้อย่าลืมแชร์ออกไป ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้มารู้จักช่องเจนางนำกันเนาะค่ะเนาะ ได้มารู้จักตัวเลขแนวทางสายด่วนนำกันนะคะ ก็แอดก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ติดตามตัวเลขแนวทางนำเจนาง เดินทางไปไสขอให้เป็นเดินการเดินทางที่พบพบแต่สิ่งสิ่งดีๆมีโชค เดินทางตลอดปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ เหยียบแผ่นดินใดขอให้เป็นแผ่นดินถ้ำแผ่นดินทอง แผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์เกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทาง ถูกสำนักเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ